ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมท่านรองคุณครูที่รักทุกคนครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ นะครับ ทางโรงเรียนนะครับที่ได้สนับสนุนการ ปรับปรุงหอประชุม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่ง ตามโครงการเราจะปรับปรุงติดแอร์ชั้นบนทั้งหมดนะครับซึ่ง มูลค่าที่เราได้ประมาณการไว้ประมาณ 1,800,000 บาทนะครับซึ่งขณะนี้ได้ รับเงินบริจาคนะครับจำนวนประมาณ 1,400,000 บาทนะครับซึ่งคิดว่าในอนาคตอันใกล้นะครับหอประชุมแห่งนี้ก็จะเป็นหอประชุมที่ให้บริการโดยเฉพาะในเครือข่ายทางด้านวิชาการ ต้องขอบคุณท่านผอ.ธวัฒน์นะครับซึ่ง โดยส่วนตัวก็เป็นลูกศิษย์ของผมเอง ในภาพรวมก็คือเราอยู่ภายใต้การดูแลการอุปถัมภ์ของพระเทพญาณวิสิทธิ์ นะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่ง ตัวของท่านเจ้าคุณเองนะครับท่านก็ร่วมเมตตาให้กับทางโรงเรียนจำนวน 10,000 บาท ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับถึงความร่วมมือทางวิชาการ นะครับระหว่างทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมซึ่งจำนวนเงิน 10,000 บาทนี้ นะครับก็คงจะไปปรับปรุงในส่วนที่ เป็นหอประชุมแต่ยังไงก็ตามก็คิดว่าเงินจำนวน 10,000 บาทหรืออาจจะมากกว่านี้ก็คงจะกลับมา ที่บ้านม่วงพิทยาคมในคราวที่บ้านม่วงจำเป็นนะครับบ้านม่วงต้องการความช่วยเหลือ นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในการให้ความร่วมมือให้การ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์นะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีใครเดือดร้อนก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สุดท้ายก็ขอ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการธวัช ทุมนตรีท่านรองนักเรียนทุกคนนะครับคุณครูทุกคนที่ได้ช่วยกันสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีที่งามนะครับก็คิดว่าในโอกาสต่อๆไปนะครับเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือคงได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือตอบแทนท่านกลับคืนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ